สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ นี่เลยครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ Toyota Wish ครับ สองจุดศูนย์ คิว นะครับ สองจุดศูนย์ คิว วี วี ที ไอ นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ รถยนต์คันนี้ประวัติสองมือจากป้ายแดงนะครับ สองมือแท้ๆจากป้ายแดงเลยนะครับ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีสันเดิมๆรอบคันเลยนะครับ เนี่ยสวยๆนะครับ สวยๆ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับ ไมล์น้อยนะครับ คันนี้ใช้ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ดูภายในนะครับ นี่ฮะเบาะเดิมๆจากโรงงานนะฮะ เป็นเบาะหนังแบบนี้นะฮะ นี่ฮะยังสวยๆนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีแตกร้าวของหนังแต่อย่างใดนะครับ นี่ฮะลายคาร์บอนยังสวยๆนะครับ รอบคันเลยนะครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ กระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ เป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ เนี่ยโหเบาะหลังเหมือนไม่มีใครนั่งเลยนะฮะ สวยๆกว้างขวางมากนะครับ กว้างมากนะฮะคันนี้ รุ่นนี้นะครับ กว้างขวาง นี่ครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังกันก่อนครับผมการันตีนะครับ ใช้งานอยู่ด้วยนะครับ สมบูรณ์แบบพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูบอดี้กันนะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์ยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตฝาท้ายนะครับ ไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับ นี่ฮะ ไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับ ตะเข็บเดิมริ้วเดิมนะครับ นี่ครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ เบาะด้านหลังพับอยู่นะครับ หนึ่งชุดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ เนี่ย เนี่ยสวยๆนะครับ รถใช้งานได้จริงนะครับ การันตีเรื่องเอกสาร เรื่องการเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำใดๆนะครับ ถ้าหากเจอนะครับนำกลับมาคืนเราได้เลยนะครับยินดีคืนรถคืนเงินเต็มจำนวนทั้งหมดนะครับ นะฮะนี่ครับเบาะหลังเหมือนไม่มีใครนั่งเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับคันนี้ โอ้โห สวยงามมากครับแผงประตูนะฮะ นี่ฮะบอดี้ สวยๆนะครับประตูปิดนิ่มๆทุกบานเลยนะครับประตูปิดนิ่มมากนะครับ นี่นะแผงประตูสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะเบาะข้างคนขับ เดินทางไกลใกล้ไกลสบายในเมืองสบายนะครับ แอร์เย็นนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไฟฟ้าสมบูรณ์หมดนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับ อ่าคันนี้มีช่องแอร์เสียหายหนึ่งช่องนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเราหาเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นสีปีหกเจ็ดนะครับภาษี นี่ฮะปีหกเจ็ดนะครับ นี่ฮะกระจกด้านเดิมๆนะครับนี่ฮะเส้นขอบเดิมๆ สีเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับมีมีทำสีนะครับบอกตรงๆนะครับก็มีทำมาบ้างนะครับ กุซุ้มล้อแบบนี้นะครับมีรอยเฉี่ยวบ้างนะครับ นี่ครับมีริ้วรอยหมาแทะ นิดหน่อยนะครับ นะครับ นิดๆหน่อยๆครับ ริ้วรอย นะครับเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันครับ อ้าวนี่ครับมารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับรหัส หนึ่ง เอ แซด เอฟ อี นะครับ สองพัน ซีซี ดอ สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ นะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับเอาดูบอดี้กันนะครับ หัวเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเบ้าโช้คใหม่โช้คอัพหน้าใหม่เบิกใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ นะฮะเสียหายมาเราทำการเปลี่ยนแปลงให้เรียบร้อยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเช่นเดิมครับ มาดูที่คันหน้านะครับนี่ฮะตัวเลขอยู่ครบหมดนะครับ สีสันห้องเครื่องยนต์ยังเดิมๆแบบนี้นะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับ ย้ำนะครับว่าสีเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ฮะเบ้าโช้คหน้านะครับ นี่ฮะซุ้มโช้คหน้าร้อยอาร์คเม็ดอาร์คตะเข็บอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะน็อตไม่มีขยับนะครับสีใต้ฝากระโปรงสีเดิมหมดนะครับ สติกเกอร์นี่ครับเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ สวยๆครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสีแต้มจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับยังอยู่หมดนะครับ คันนี้ไมล์เพียงแสนสามเท่านั้นนะครับไมล์เพียงแสนสามหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับถุงลมนิรภัยคู่นะครับ อ่าคันนี้สวยงามมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมารับชมเล้งไมล์กันดีกว่าครับ สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานเท่านั้นนะครับ โดยรวมรอบคันนะครับ ยังไม่เคยทำสีเลยนะครับยังไม่เคยทำสีเลยนะครับ นี่ครับเลขไมล์แท้นะครับ เป็นหนึ่งแสนสามหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับเนี่ยเครื่องเสียงเดิมนะครับ ครับใช้งานได้นะครับแอร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดสี่บานปรับพับไฟฟ้าได้หมดนะครับ สมบูรณ์นะครับใช้งานได้เลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับพร้อมโอนนะครับสภาพนี้นะครับหนึ่งในร้อยนะครับหายากนะครับหายากมากนะครับสภาพนี้ เรียกได้ว่าหายากแล้วนะครับ เรากล้าการันตีนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ท่านไม่ต้องซ่อมอะไรอีกแล้วนะครับ รับประกันการโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันการโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันการเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อทุกกรณีนะครับนำกลับมาคืนทางเราได้เลยนะครับ เรารับคืนและคืนเงินเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี นะครับ มีรูปภาพนิ่งสวยๆนะครับ มีรูปภาพนิ่งสวยๆ ให้ชมชัดเจนทุกมุมมองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินรอบให้ดูครับ คันนี้นะครับ เปิดราคาเงินสดไว้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเงินสดลดได้เลยนะครับ คันใดจบสดนะครับ ลดได้พอสมควรนะครับ ลดได้อยู่นะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ยอดจัดไฟแนนซ์สูงสุดได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ท่านใดมีความประสงค์จะจัดไฟแนนซ์นะครับ ติดต่อเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ เรื่องเงินออกรถเงินดาวน์นะครับ เดี๋ยวเราลดให้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรอย่างใดเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาคุยกันครับ ชอบถูกใจยังไง ราคา เดี๋ยวเราลดให้เลยครับ ไฟหน้าเป็นซีนอนโรงงานใช้งานได้อยู่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาอาจจะแพงกว่าชาวบ้านเขาสักนิดนึงนะครับ แต่เรากล้าการันตีให้ทุกระดับทุกระดับเลยนะครับ กล้าการันตีให้เลยถึงความเดิม สีเดิม บอดี้ เครื่องเกียร์นะครับ แถมประวัติดีนะครับ ไมล์น้อย ไมล์แท้ๆนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ เช็คศูนย์มาได้เลยนะครับ คันนี้รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นะฮะ ราคาเราคุยกันได้นะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับ มาลองรถมาลองขับได้ก่อนครับ นะฮะ ถูกใจยังไงเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม